มาเบิ่งพ่อค้าน้อยมักหมูนะครับที่นี่
โอ้มักหมูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รสดีเลยใส่รสดีอย่างเดียว
ว้าย บ่มีรถเสียเลย
บ่
โอ้มีแต่รถดีนะครับรถเสียบ่มีนะครับ
นี่รสดีตลอดเลย ป้ายแดงตลอดเลย
ป้ายแดงตลอดถ้ารถดีนี่
แม่
ห้าปีเปลี่ยนคือประเทศญี่ปุ่นนี่
ห้าปีเปลี่ยนเนาะ
โอ้ยว่ะ
โอ้โหเมืองไทยเขาก็ พัฒนาใหม่กันละห้าปีเปลี่ยนกันเลยครับ
แม่นบ่ยังน่ะ
เออ ว้ายบ่ธรรมดาเลย
เห็นยี่สิบปียังอยู่ซื่ออยู่
ครับ
<laughs>
นั่นบ่จะไปเอาสูตรโบราณนะครับพี่น้องบ่ไหว
เออ สุโบราณแข็งโพด
นอนลูกน้ำเมียบ่ได้สูตรโบราณ
คิว
หิว
โอ้
แต่ว่าก็ ก็บ่ได้ว่าใส่ร้ายได้เอาตำ ตัวเองนี่กินแท้ได้บ่แม่นว่าโฆษณาหยังเด้คือว่ากินแท้ครับบ่แม่นว่าใส่ร้ายตัวรุ่นเก่านะท่านรุ่นเก่าอยากขายดีก็พัฒนาใหม่เด้อครับพี่น้อง
โอ้ของเขาดีดี ใส่รถดีแล้ว
ได้แล้ว
รถดีใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ โอ้เป็นแต่แซ่บละทีนี้
แต่ว่าตัว ตัวนี้บ่คือเด้อตัวนี้ได้ตัวที่ว่ามันต้อง ถ่ายได้แต่มันต้องดีอย่างเดียวก็จะบ่
คนดังนี่เนาะ
เออคนดังกันนี่ก็
คนดังคนดังนี่ครับนี่
แพ้แล้ว
เพราะว่า ดังไฟเนาะเขาเอิ้นว่าคนดัง คนดังคนดังเออก็บ่เห็นเอื่อยเราหน้าเลยหรอพี่เอื่อยเราไปไหน
ยิบผ้าได้ตอนนี้แหละ
โอ้
งานมันเข้าแล้ว
โอ้ยงานเขางานเขา
จะออกมา ยากแล้ว ดีแล้วมีงานเหตุ
อยู่ อยู่ไห้อยู่หน้าอยู่ในสวนคือเก่าแล้วนี่
ไอ้ตัวนี้ก่อนเนาะ
แม่นตัวเนาะ
มีของแก้ข้าวก็มีเนี่ย
นี่
เบิ่งให้เบิ่งเบิ่ง อุดมสมบูรณ์แท้
ของแก่ข้าว
บวกสองเอาน้อยกว่าเก่า
เดี๋ยวผมจะแกะ
เออ
แกะเครื่องในให้
อึบพ่อข้าหน่อยเอ้
ก่อน
ย
แกงแกะ
จักแซ่บหรือบ่แซ่บ พอพอแล้วไอ้พอแล้ว
ขอน้อยนึง
นี่เก็บของบ่ได้
เฮ้ยอันนี้มันบ่แห้ง
เอ้ยมันจะเก็บของบ่ได้
บ่แห้ง
มันจะเก็บของบ่ได้นะหำ
เก็บของบ่ได้ติมือก็ยื้อมันซะ
เออโอ้
มือก็ยื้อมัน
ย
บวกแรกยังว่า พอนานๆไปครับ
นั่นคือค่าคือค่าอยู่เด้ เออพอบวกสามบวกสี่ไปแล้วบ่มีคนค่าป่ะนี่ ของสาว
รสชาติอีกนิดนึง ไป
เออ
ไปในห้อย
กินโลดได้หอยเอ้ยอย่าไปซีเรียสกับมันหลาย บ่เกิดหลายชาติดอกเกิดชาติเดียวนี่แหละ
เดียวเอา บ่เกินอีกบ่
โอ้ยบ่เกิดอีกเลยเศร้าเกิดแล้ว
ด้านหน้าเป็นเทวดาเลยบ่วะ
บ่เป็นเทวดาก็ต้องตายเด้เพิ่นบอก
ต้องมาเป็นคนอีกบ่เป็น
บ่แล้วบ่เกิดบ่เกิด
พูดเลยโอ้จักสิเป็นยังไงบ่รู้ล่ะ
เอ อ พ่อค้าน้อยสิย่างหมูนะครับที่นี่
บ่เกิดคือสิได้มาพ้อในห้อยอีก
พ่อชาตินี่ก็พ่อละ เอ้ยพ่อทุกชาติเลยเถอะเว้ย ข่าไก่ก่อไฟย่างหมูนะครับพ่อค้าน้อยเพิ่น ซื้อหมูมา
แล้วผมปลูกกับไอ้
เนื้อเปื่อยเยอะ
อึบโอ้โหหมูดิบตัวนี้ โอ้ยแมงวันนี่คือตอมเร็วแท้
ถ้าเราดูแลดีผมว่าน่าจะ สองปีกว่า คือเอาว่าง่ายๆปี
โอ้บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ
อากาศครึ้มๆก็สิหนาวช่วงยามมื้อเช้าเนาะ
ชมบรรยากาศครึมๆวันนี้ วันนี้มันวันอะไรบุ
บางที่เนาะ
บางพี่นะครับ
ก็สิหนาวแถว ไอ้หนาวๆยามมื้อเช้าน่ะ
ยามมื้อเช้าหนาวๆหน่อยหนึ่ง
เออแต่ว่า
ยี่สิบองศา
แต่ว่าแถวภาคอีสานแถวลาวเราหนาวเจี๊ยบเลยเด้
หนาวแล้ว
เว้นว่าแถว หมู่เพื่อนใน YouTube ว่าหนาวคัก
ผมมีตาราง คือว่า
คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวจั่งต่อใหม่ ต่อไปก่อนก็ได้
หาก่อน อย่างว่า
โอ้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ว่ากดรีโมทวะ